เมื่อคลิปก่อนนะครับเราพูดถึงก็เรียกว่าดาวคู่มิตรแปลว่าคนเกิดวันอะไรเป็นมิตรหรือว่าเสริมกันและกันนะครับวันอะไรกันบ้างนะครับคราวนี้ครับมาดูว่าคนเกิดวันอะไรนะครับเป็นศัตรูกันนะครับหรือว่าดวงชงกันหรือว่ามีปัญหาจะบวกกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่แบบเขาเรียกว่าเป็นใช้เกณฑ์เบื้องต้นนะครับมันยังไม่ได้ใช้แบบเอาไปแบบคัดกรองนะครับแบบที่สุดนะฮะฉะนั้นนะครับมันเรียกว่าอยู่ด้วยกันนะฮะก็อาจจะเป็นจริงๆเป็นหัวเมียกันก็ได้หรือว่าอยู่สามีภรรยาอยู่กันมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแต่ว่าเรียกว่าดาวหรือว่าง่ายๆคือเป็นคนเกิดวันที่ชงกันก็มีอาจจะ ทะเลาะขัดแย้งเบาะแว้งกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ด้วยพื้นดวงเดิมอาจจะดีอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ประสานเลี้ยวสมานกันได้นะครับแต่คำว่า คนเกิดวันอะไรที่ดวงชงกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันสามารถใช้เป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนร่วมงานก็ได้หัวหน้าลูกน้องอะไรก็ได้หรือบางคนอาจจะใช้เป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรด้วยกันก็ได้นะครับเอาไว้เป็นเกณฑ์คร่าวๆก่อนนะครับอืมแต่ว่าช่วงเรียกว่าดวงชงนะครับหรือว่าวันชงกันเนี่ยมันอาจจะขัดเคืองใจชอบเบรกเราเหลือเกินนะครับอาจจะแค่นี้ก็ได้ประมาณนี้นะโอเคครับเริ่มเลยนะฮะ วันแรกครับเรียกว่า มันจะมีกรอนกรอนกรอนโหราศาสตร์นะครับที่ว่าว่าด้วยเรื่องของวันที่เป็นศัตรูกันนะครับมีเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าอาทิตย์ผิดอังคารนะครับอาทิตย์ผิดอังคารผิดอะไรผิดใจกับอังคารนั่นเองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์มักจะดวงชงชงหรือว่าอาจจะไม่ค่อยกินเส้นนักนะกับคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารชอบเบรกคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์ก็บางทีท้าทายกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีก็มีแต่ว่าบางทีชอบขัดคอกันกันนั่นเองก็ได้นะฮะฉะนั้นอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์ผิดอังคาร ไม่ค่อย กินเส้นกันเท่าไหร่นะครับต่อมาครับ พุธอันธพาลนะครับวิวาทราหูนะไม่ใช่ว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนอันธพาลนะแต่ว่าเขาใช้คำคล้องจองนะครับพุธอันธพาลวิวาทราหูก็แปลว่าคนเกิดวันพุธนะครับ ไม่ค่อยกินเส้นหรือว่าดวงชงชงกันนะครับชงกันน้อยๆนะกับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคือตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นไปจนถึงตีห้าสิบเก้าของอีกวันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับถ้าอยู่คู่กันนะครับมันอาจจะมีเรื่องมีราวมีอะไรที่แบบไม่ค่อยสบายกายใจอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาครับศุกร์กับเสาร์นะครับเป็นเสี้ยนศัตรูนะครับคนเกิดวันศุกร์นะฮะ กับคนเกิดวันเสาร์นะครับดวงมันชงกันนะบางทีชงกันเนี่ยบางทีเป็นพ่อเป็นลูกเป็นแม่เป็น พี่เป็นน้องอะไรกันก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องทะเลาะกันเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่กันนานๆหรือว่าคุยกันยาวๆเนี่ย ไม่ค่อยได้นานสักเท่าไหร่แต่ว่าก็รักกันดีตามปกตินะครับหรือว่าคุยกันก็ทั่วๆไปโอเคเลยนะฮะหรือว่าถ้าคุยกันถ้าบางคนอาจจะชอบเบรกอีกคนนึงนะหรือว่าอีกคนอาจจะชอบใช้เหตุผลกับอีกคนนึงนะครับมันก็เลยกลายเป็นคุนคุงเคืองขัดใจกันบ้างแค่นั้นเองนะครับจากนั้นก็เรียกว่า ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรียกว่าจันทร์นะครับกับครูเป็นอริต่อกันเขาว่าจันทร์กับครูครูก็คือวันอะไรที่เป็นวันครูวันพฤหัสนั่นเองนะครับฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ดวงชงนะครับชงน้อยๆกับคนเกิดวันพฤหัสนั่นเองนะครับอาจจะขัดอกขัดใจไม่ค่อยทำอะไรให้แบบอยู่ใกล้กันนะครับได้ไม่นานนักหรือคุยกันได้ไม่นานนักอะไรก็มีนะครับแต่ก็รักกันดีก็มีนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าบางทีชอบเบรกกันนะครับแต่ก็เข้าใจกันทั้งทั้งก็เรียกว่าเข้าใจกันและกันทั้งหมดนั่นแหละนะก็บอกเล่าให้ฟังนะครับมาดูบทสรุปนะครับก็คือ คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชงกับคนเกิดวันอังคาร คู่แรกนะครับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเป็นคู่ที่อ๋อไม่ใช่คู่เอกนะครับคือเป็นคู่คนเกิดวันพุธนะครับ ปะทะกับคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับคือวันราหูคือวันพุธหกโมงเย็นถึงห้าตีห้าสิบเก้าอีกวันหนึ่งนะครับต่อมานะครับคู่เอกนะครับในศึกนะครับวันแดงเดือดนะฮะก็คือคนเกิดวันอังคารกับคนเกิดในเอ่อเรียกวันเกิดคนเกิดวันศุกร์กับคนเกิดวันเสาร์นะครับเออคนเกิดวันศุกร์กับวันเสาร์นะฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนั่นเองนะครับเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งนะครับและสุดท้ายนะครับคือคนเกิดวันจันทร์นะครับกับคนเกิดวันพฤหัสนะครับประมาณนี้เลยนะนี่คือเรื่องราวนะครับเรียกว่ากรอนโหราศาสตร์นะครับนำไปใช้มองคร่าวๆนะครับอย่าไปนำไปตัดสินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของพื้นดวงชะตาด้วยนะครับเรื่องก็เรื่องของเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยประมาณนั้นด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเขาใช้สมัยก่อนคนก็ใช้เกณฑ์ประมาณนี้นะครับเป็นด่านแรกนะครับแล้วด่านที่สองเข้ามาดูดวงชะตานะครับในการที่จะคัดคนในการที่จะอยู่กับใครในการที่จะนำนะครับลูกหลานของเราไปอยู่ร่วมกับใครจะได้รู้อ้อคนนี้จริงๆนะครับวันมันชงกันก็ใจเย็นๆนะลูกนะเราชงกับหัวหน้านะถ้าใจร้อนมันจะชนกันนะมันจะมีเหตุให้ปะทะกันนะนะครับหรือว่าเป็นผัวเมียกันนะครับโอเคนะอยู่กันได้เพียงแต่ว่าเผอิญวันมันชงกันนะครับมันก็อาจจะมีเครื่องเครื่องขุ่นๆอะไรกันบ้างให้อภัยกันเยอะๆนะเห็นไหมเขาไม่ได้ว่าดูแล้วจบแค่นั้นเขาเอาไว้สอนและเตือนแล้วก็หาวิธีที่จะแก้นั่นเองนะครับเพราะนี่คือเรื่องราวนะครับในเรื่องของคนนะครับที่วันชงกันในโหราศาสตร์ก็มีนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับส่วนใครที่อยากรู้ว่าวันเสริมกันนะครับหรือว่าใครเรียกว่าเป็นวันที่เป็นคู่มิตรกันนะครับก็ลองดูนะครับมีอยู่คลิปนะครับก็ลองไปติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ